สวัสดีค่ะ พบกับ PGunstudio EP ที่ 6 วันนี้
ครับวันนี้มาพบกับอะไร
งานวินเทจนะ เป็นฉากหนึ่งใน การ์ตูนของดิสนีย์นะ โดนัลด์ดักนอนคือท่าเนี้ย
นี่คือแอนิเมชัน
ท่าหลับของเขาจะท่าประจำเลย อันนี้เป็นงานแบบว่า งานแบบ
วินเทจ
วินเทจยุคปี 90 นะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าปีไหนอะ่ะ
90นั่นแหละ
มีแต่ว่าไปอ่านในข้อมูลของ ที่ผลิตเขามา เขาบอกว่างานเก่าปี 90 นะ เป็นชื่อว่าถ้าหน้ากล่องมันจะเขียนว่า Disney Garden Figure Exclusive at Heissner นะ Heissner น่าจะเป็นแบบเหมือนกับ แบรนด์พวก ของแต่งบ้านแต่งสวนอะไรประมาณนี้ เป็น Donald Duck in Hammock นะ ภาษาอังกฤษเขาใช้อย่างนั้นน่ะ ก็คือเปลนั่นเอง <laughs> นอนอยู่ในเปลท่าประจำของเขา ถ้าเห็นท่านี้ก็คือทุกคนน่าจะนึกถึงอ่ะ ในการ์ตูนก็จะเป็นแบบท่านี้ประจำอ่ะ ชอบนอนหลับเนี่ย โดนัลด์ดักเนี่ย
ใช่ ก็คือเป็นงานวินเทจเนาะก็คืองานวินเทจก็คือ20ปีขึ้นไปก็เรียกวินเทจเนาะ แล้วก็
เวลาเราได้ของมามันก็ไม่ได้ค่อยสมบูรณ์มากอ่ะ บางทีเขาเก็บแล้วไม่ได้เก็บรักษาแบบ อะไรขนาดนั้นนะส่วนใหญ่มาก็จะ ไม่ได้สวยงามมาก ทีนี้เราจะมาให้ดูว่าวันนี้เวลาเราได้ของมาเราเอามาจัดการกับเขายังไงบ้าง กว่ามันจะออกมาสวยเนาะ
เล่าประวัติก่อนแล้วกันเนาะก็คือว่ามันเป็นงานวินเทจแล้วแถมเป็นงาน limited ด้วยเพราะบริษัทไฮเนอร์เนี่ยเขาจ้างศิลปินชื่อปีเตอร์มุกทำใช่ไหมงานนี้เป็นงานปั้นเรซินแล้วก็สีนี่คือลงด้วยมือ มันจะเป็นยุคไม่ใช่เหมือนปัจจุบันที่การเป็นปั๊มแล้วฉีดใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบ paint มือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ มีจำนวนจำกัดแต่เขาไม่ได้ปั๊มเลข แต่เขาจะบอกล็อตผลิตกันกับผู้ผลิตว่าจะผลิตกี่ชิ้น เนาะแต่ปัจจุบันมาถึงยุคนี้คือปีนี้ปี2025แล้วเนาะ มันก็30ปีขึ้นแล้วอะไม่มีรีผลิตแล้วแหละแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงเพราะว่าของพวกนี้มันผลิตในโซนยุโรป
ใช่ก็คือเขา
ที่ผมไปหาข้อมูลมามันจะอยู่ในโซนยุโรปส่วนใหญ่จะหลุดออกมาโซนนอกน้อยมากเพราะคนในยุโรปเองก็หาเหมือนกัน แล้วคราวนี้เราได้มาจากโกดังใช่ไหม แล้วคือคราวนี้ตอนได้มาลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าได้มายังไงซึ่งเป็นงานที่เราไม่คิดว่าจะได้มา
คือเราไปโกดังคราวนี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะ ในทุกครั้งเราก็จะอย่างนั้นอะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เราไปก็แบบไปเจออะไรเราก็ได้อะไรที่แบบเราเห็นแล้วเราชอบเราก็จะเอามาอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราไป ถึงอะ จริงๆเราไม่ได้เข้าไปคนแรกๆของโกดังนะ เวลาเขาเปิดวิ่งอะ
เด็กไทยห้องเด็กไทยห้อง
ท้ายห้อง <laughs> แล้วก็วิ่งไปปุ๊บเราก็ไปดูอย่างอื่นแล้วนะ จนแบบบังเอิญมาเห็นตัวเนี้ยนอนอยู่ในตู้
เป็นตู้แนวเป็นตู้แนวเฟอร์นิเจอร์หน่อย
ไม่มีใครเอาเลย เออ
ทุกคนเขาจะวิ่งไปหาของที่เขาชอบอะใครชอบชามก็ไปชามใครชอบของเล่นไปของเล่น
เออ ซึ่ง ใช่อะไรเงี้ย
ซึ่งอันนี้มันจะอยู่ในหมวดพวกโซนแบบของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
เออ
มันก็น่าจะสะดุดตานะแต่ว่าก็ไม่มีใครเลือก
ตัวเขาใหญ่อยู่นะแต่ว่า พอ เผอิญมันไปอยู่ในตู้ที่มันเป็นถ้วยชามอะ คือเขาอาจจะแบบว่าตู้นั้นมันว่างเขาก็เลยไปวางไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปอยู่ในตู้ที่แบบอยู่ในหมวดเดียวกันน่ะเออไปอยู่ในตู้จานชามกาอะไรพวกเนี้ย
เออ ใช่ อีกอย่างมันเป็นเรซินหนักเขาคงกลัวเสียหายเพราะว่าช่วงชุลมุนของเวลาเปิดโกดังอ่ะมันจะมั่วมากเลยแล้วไม่มีใครระวังของเสียหายมันจะมีของเสียหายทุกครั้งแหละแต่อันเนี้ยเขาคงคิดว่าเออมันหนักกลัวเสียหายเลยใส่ไว้ในตู้
ใช่
แล้วก็เป็นไงต่อครับ
แล้วก็พอไปเห็นปุ๊บเอ้ยตอนแรกอะเห็นอะ ครั้งแรกเลยมันมองไม่ชัดเนื่องจากโกดังมันจะมืดๆหน่อยเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตา <chuckles> ตุ๊กตาผ้าก็เลยบอกให้น้องน้องพนักงานอะนะเขาหยิบให้ปรากฏว่าอุ๊ยหนักมากเลยก็คือเป็น
อืม
figure อะไม่ใช่ตุ๊กตาผ้า
อืม
แล้วก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ประมาณ
อืม40 เซน
น่าจะ 40น่าจะ 40 เซน
ใช่ประมาณ 40เซน
กว้างอะนะ
หนักหนักด้วยหนัก
หนักมาก
3 โลกว่าอืม
ประมาณเกือบๆ4โลอะ
แล้วประเด็นคือไงพอได้ไปแล้วไงต่อครับ
พอได้ไปปุ๊บก็เอามาเช็กของเนาะเวลาเราได้ของมาบางทีเราก็ยังไม่ตัดสินใจหรอกเราเลือกมาหลายๆชิ้นเนี่ย
เพราะว่าเขาแปะราคาสูงใช่ไหม
ราคาค่อนข้างสูง
อ่า
คือเห็นตอนครั้งแรกเนี่ยเห็นราคาแล้วยังคิดเลยว่า <chuckles> ไม่เอาแน่ <chuckles> โอ้โฮ
วาง <laughs> มีคนวางเห็นราคาแบบนี่คือเปิดมาขนาดนี้คือวางแน่ๆ
คือ
แถมเราไม่รู้จักงานอ่ะคือเราไม่กล้าซื้อของราคานี้แน่
ใช่ ใช่นี่คืองานค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียว
ๆเราก็เลยมานั่งไฟเอาหาข้อมูลก่อนแต่ระหว่างนั้นมันมีเหตุการณ์ผมขอเล่าแล้วกันนะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดกับผมระหว่างที่ของเนี้ยอยู่เอาไปนั่งหาใช่ไหมผมก็หาของอย่างอื่นไปมีคนเดินมาเพราะรู้ว่าเราสองคนมาด้วยกันก็เดินมาถามว่า
เออ เออ
เอองานนี้ขายไหมเขาอยากได้เออเขาอยากได้
เขาอาจจะเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรา เราไม่สนใจหรอกเขาจะไปขายต่อหรือเก็บแต่ผมอะในประสบการณ์ถ้ามีคนมาถามเนี่ยแปลว่าของมีราคาซึ่งตอนแรกเราไม่ได้หยิบเพราะของมีราคาเราหยิบเพราะว่าเออมันสะดุดตาใหญ่ดีแล้วเราก็เห็นราคาแปะแล้วแต่เราเออไม่เป็นไรเอามาดูก่อนแล้วกันหยิบมาก่อนเดี๋ยวค่อยคืนถ้าเราไม่เอาอะแต่พอรู้สึกว่ามีคนมาถามว่าน้องงานนี้
ใช่ มันใหญ่ดี <chuckles> ใช่
เออขายงานนี้พี่ขอซื้อต่อขายไหมเราเริ่มฉุกใจว่าหรือเป็นงานที่เราไม่มีความรู้
พอดี ใช่
เราต้องหาข้อมูลก่อนแล้วก็ปฏิเสธเขาไปเนาะแล้วเราก็มาหาข้อมูล
เออ เราก็มาหาข้อมูลทีหลังเนาะตอนแรกเนี่ยตอนนั้นเลยที่หาข้อมูลน่ะหาข้อมูลยากเนื่องจากเป็นงานเก่า Vintage และมีจำนวนจำกัดน้อยมาก
ใช่ใน eBay ไม่มีข้อมูลนะ
ไม่มีข้อมูล
ใช่
ข้อมูลค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
ใช่
จนมาเจอ จำไม่ได้ว่าหายังไงเนาะมันก็ลิงก์ไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆก็ไปเจอว่ามันเป็นงานแบบ
อืม เออ ในโซนยุโรป
แบรนด์แบรนด์ Heissner ซึ่งเป็นแบรนด์ของเยอรมันน่ะ
อืม ภาษาเยอรมันอืมคือชื่อแบรนด์ชื่อภาษาเป็นภาษาเยอรมันหมดเลย
เออซึ่ง ใช่
เออ
ทีนี้แบรนด์ Heissner เนี่ยเขาก็จ้างศิลปินน่ะเป็นคนอังกฤษชื่อปีเตอร์มุกเนาะ
อืมอืม
ปีเตอร์มุกเนี่ยเขาเป็น จิตรกรรมอะนักจิตรกรรมหรือไม่แน่ใจว่าจิตรกรรมหรือประติมากรรมนะ
แต่เป็นศิลปินแล้วกันเขาเป็นศิลปินน่าจะมีคนมีชื่อเสียง
เออเป็นศิลปิน มีชื่อเสียงอยู่งานเขา
ในโซนยุโรปในโซนยุโรปเขารู้จักกัน
งานเขาเป็นสไตล์แบบสไตล์อย่างเงี้ย ในฝั่งยุโรปค่อนข้างมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออก็เป็นคนออกแบบเนาะ
นะก็จะเป็นให้ดูกล้องนี้นะว่าเป็นงานลิขสิทธิ์นะมีปั๊มเห็นยังเห็นแล้วเนาะเห็นเนาะ
เออ
โอเคนะโอเค
ใช่ แล้วหลังจากนั้นพอเราหาข้อมูลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เจอบ้างว่ามันค่อนข้างราคาสูงนะ
แล้วมีเซตด้วยเป็นเซต
ใช่
ไม่ใช่มีแค่โดนัลด์ดักตัวเดียว
งานเขา งานเขาจะมีแบบตัวละครดิสนีย์ทั้งหลายนะในเซตเนี้ยพวกมิกกี้เมาส์พลูโตมินนี่กูฟี่อะไรพวกเนี้ย
มินนี่กูฟี่ก็มีครบแหละแต่มีแอคแต่ละต่างมีแอคต่างๆหลายแบบ
เออ ซึ่งเป็น act ที่เป็นภาพจำของตัวละครตัวนั้น
ในซีนใช่ในซีน
ในตัวการ์ตูนของเขาอะ
ใช่
อย่าง Donald Duck นี่ก็คือซีนเขาก็คือนอนหลับประจำเขาก็จะเอาพวก character ภาพจำเนี่ยแหละ
มาทำ
มาทำอะไรเงี้ย
ซึ่งมันมีราคาเพราะลิขสิทธิ์เพราะส่วนใหญ่งานดิสนีย์ส่วนใหญ่ในรุ่นก่อนนะจะเป็นงานที่ไม่มีลิขสิทธิ์ครูพักลักจำปั้นกันมาทาสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่นี้มันเป็นงานลิขสิทธิ์เลยมีราคามีที่มาที่ไปแน่นอน
ใช่ ใช่ ความแพงของมันตอนแรกอะเราคิดว่ามันไม่แพงหรือมันแพงเราตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมติดราคาสูงขนาดเนี้ย พอเรามาเห็นปุ๊บ ไม่ใช่ว่าด้วยแบรนด์ Heissner อย่างเดียวเป็นเพราะมันถูกออกแบบโดยศิลปินของที่มีชื่อเสียงฝั่งยุโรปแล้วกันเอางี้
ก็เลยมีราคาแล้วก็คนง่ายๆคนเล่นกันอ่ะเอาพูดง่ายมีราคาเพราะคนเล่น
เออ แต่เมืองไทยไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ชิ้นหรือใครมีแบบงาน เซตนี้แล้วมีตัวอื่นบอกเราบ้างก็ได้นะเราอยากเห็นอะไรเงี้ยของจริงอะ
เอาส่งมาอวดหน่อย
<chuckles>
ไม่เห็นไม่บนตา
เพราะว่า ใช่ อันเนี้ยเราก็พยายามหลังจากเราได้มาเราก็เออมันหนักจริงค่อนข้างหนักเลยอะ พอถือหนักมาก
ใช่ สุดท้ายเราก็ตัดสินใจเนาะเอามา
ใช่เพราะว่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราก็จะมีประเด็นคือเราจะพูดถึงเรื่องอื่นด้วยที่หลายๆคนได้ของมาอย่างเงี้ย นอกจากหายากแล้วเราจะให้ความรู้เรื่องอื่นด้วยว่า สมมติเราได้ของมาชิ้นนึงเนี่ย คือเราจะขายไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอหรือเราจะทำการ rebrand มัน
หรือเก็บอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำความสะอาดมัน อย่างเงี้ยเพื่อทำให้มันดูน่าซื้อน่าใช้น่าเก็บ ไม่ขายก็ได้คุณจะเก็บให้มันดูดีคุณจะรู้คุณต้องมานั่งวิเคราะห์ก่อนว่าวัสดุแต่ละอย่างอะทำความสะอาดได้ไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรซินเงี้ยมีคราบมาทุกคนดูมันก็จะมีคราบใช่ไหมแบบมีคราบเก่าความเก่าความรอยบางอย่างใช้อะไรเช็ดบางอย่าง
มีรอยอะนะ
ห้ามใช้อันนั้นอันนี้เงี้ยแต่เราจะไม่พูดถึงชิ้นอื่นนะเราพูดถึงแค่ชิ้นนี้
ใช่
ว่าชิ้นเนี้ยเราจะ clean up ยังไง ให้ดูเหมือนใหม่
อันนี้ก็ ใช่อันนี้ก็
ให้ดูดีขึ้น
สีก็จะมีความเก่าตามกาลเวลานะออกมาใหม่ๆสีจะสดกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้
ใช่ทองก็จะ
เออ
ใหม่ๆทองก็จะเงาเลยตอนนี้ก็จะคือสึกก่อนตามกาลเวลานะทองชุบมันก็จะประมาณนี้
ใช่ เห็นที่เขาประมูลกันในยุโรปนะแต่เป็นพวกเว็บไซต์ท้องถิ่นอะราคาสูงมากแล้วก็ Crack ก็มีคนเอานะ คือมีรอย
เออ
crack ก็มีคนเอา
ขนาดเยินมากนะผมเห็นสภาพคือเยินมากอ่ะเอาใบง่ายๆเราไม่บอกเราไปดูมาไม่ได้บอกราคา final ที่เขาประมูลแต่ขึ้นหลักร้อยยูโรแน่นอน
ใช่หลายร้อย
ขึ้นหลักร้อยหลายร้อยยูโรแน่นอนแต่เราไม่บอกว่า
อา
final มันที่เท่าไหร่นะแต่คือเราก็ตกใจเลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าแปะสูงขนาดนี้เอาไปเถอะ <laughs> ถือว่าไม่สูงแล้วไม่สูงแล้วไม่สูงโอเคโอเคเอาไปก็ได้เอาไปก็ได้
<laughs> พอรับได้ราคาที่มันแบบ
ใช่
เออ เข้าใจว่างานมันแบบ
ใช่
มีน้อยชิ้น อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนมาถามต่ออีกว่าตกลงว่าไงเราก็เลยบอกก็ได้ก็ได้เซาซีจังเอาไม่ใช่อันนั้นในหนัง <laughs> เราก็เลยรู้เซาซีขนาดนี้แปลว่าเราต้องเอามาแหละเราวางไม่ได้แล้วถ้าวางมีคนเอาแน่เลย
<laughs> ใช่ ก็
อันนี้กำลังจะพูดถึงว่าบางอย่างเราใช้ sense เป็น sense
จริงๆ เวลาเราไปดูของอะ เวลาเราเห็นของทุกครั้งที่เราดูของอะ เราไม่รู้หรอกของชิ้นไหนมีราคาไม่มีราคา หรือชอบไม่ชอบ
อืม
แต่เราไปถึงเห็นปุ๊บอะ เราจะสังเกตก่อนว่า ถ้าคุณเห็นของประเภทเนี้ยมากพอ คุณจะรู้ว่าเนื้อสัมผัสประมาณไหน วัสดุประมาณไหนเป็นของมีราคา
มีราคา
ใช่ คือถ้าใครอยากจะแบบเริ่มจากการเก็บสะสม figure ต้องสังเกต เริ่มจากการสังเกตก่อนว่า
อืม
ตัวเองเห็นงานประเภทไหนที่มีราคา จำเนื้อสัมผัสอันนั้นไว้
ใช่ เพราะว่างานแพงมันไม่ได้แพงแบบไม่มีเหตุผล มันแพงจากแบบมีเหตุผลก่อนนะแพงแบบมีเหตุผลคือเช่นวัสดุ เช่นวัสดุระหว่างคุณลองถึง
ใช่
silk อะ silk กับไนลอนสังเคราะห์คุณต้องรู้ว่า silk มันแพงกว่าอันนี้เขาเรียกวัสดุก่อน
ใช่ ใช่
ไม่ได้แพงแบบว่าศิลปินหรืออะไรใส่มูลค่าเพิ่มเอาแค่วัสดุ ถ้าคุณรู้จักวัสดุคุณจะรู้ว่าจับดูเนื้อนี้โอ้ วัสดุนี้แพงคุณจะรู้ประเมินได้คร่าวๆว่าโอ้มีราคากว่าอีกอันนะที่เป็นพลาสติกโง่
ใช่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวัสดุถูกแล้วจะไม่มีราคานะของบางชิ้นวัสดุถูก
ๆอ่า
แต่ถูกดีไซน์โดยศิลปินหรือดีไซน์โดยแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็มีราคาเช่นกันอันนั้นต้องใช้ความแบบความชำนาญเนาะ
มันบวกมูลค่าไป อืม อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ ใช่ ความนาน แต่ถ้าคุณประเมินได้จากวัสดุรู้แล้ววัสดุอันนี้แพงกว่านี้แถมยังมีดีไซเนอร์กำกับยังมีความโปรไฟล์เพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะแพงขึ้นไปอีก
ใช่
อันนี้คือเราบอกไม่ได้บางคนถามว่าเอ๊ะพี่กักเปล่าแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้กักมันโชคชะตาด้วยเจ้าที่ด้วย
ใช่หลายอย่าง <chuckles>
เจ้าที่อาจจะให้เราหรือว่าโชคชะตา
เหตุผลมันมี
ประสบการณ์มันรวมๆดวงเดิมก็มีผลหมดอ่ะเข้าใจป่ะเขาเหลือไว้ให้เราบางทีเราไม่ใช่คนแรกแต่เราได้เป็นเจ้าของเพราะว่าเอาเขาเหลือไว้ให้เรา
ใช่ใช่ๆ
ใช่ไหม
ใช่
นะอันนี้คือเล่าแบบว่าให้ความรู้คร่าวๆก็คุณก็ต้องจับของประเภทนั้นมากพอหรือไม่คุณก็ต้องมีความสามารถพิเศษที่คุณอย่างรู้ได้ว่าเออมันน่าจะแพงนะแล้วคุณก็มาหาข้อมูลต่อ
ใช่
แต่ถ้าคุณไม่เอะใจเลยไปแล้วประสบการณ์ในชีวิตคุณในการ หาของเจอของน้อยคุณต้องเจอบ่อยๆบางทีการออกไปคุณเคยได้ยินเรื่องงานชมงานศิลปะไหมเคยสงสัยไหมบางคนเขาไปชมงานศิลปะมันได้อะไรไปเดินดูภาพเนี่ยนะ
อืม
ไม่ได้อะไรขึ้นมาเสียเวลาเปล่าๆอยู่บ้านกินน้ำดูซีรีส์แต่การไปดูงานศิลปะทำให้คุณมีประสบการณ์กับศิลปะ แขนงนั้นมากขึ้น
ในทุกๆงานนะ เช่น คุณจะเป็นนักชิม คุณก็ต้องชิมอาหารให้มากพอเหมือนกัน
เออ ข้างทางยันโรงแรมอ่ะคุณต้องชิมตั้งแต่อาหารข้างทางอย่าดูถูกอาหารข้างทาง
เออ เออ
คุณต้องชิมยันข้างทาง เตาเหนียวเหนียวมันมันแม่ค้าผมยุ่งยุ่งดูโลโลไม่สกปรกคุณต้องชิมตั้งแต่ถูกยันแพงอ่ะคุณจะรู้ว่าอะไรกับอะไรดีกว่า
อยากชำนาญเรื่องไหน ก็คือต้องเข้าไปคลุกคลีกับมัน
เข้าไปหมกมุ่นเลยเดี๋ยวเรียกว่าคุณคือหมกมุ่นคุณไม่มีเงินไม่ผิดไม่แปลกคุณไปดูของคนอื่นได้นี่คุณไปเดินตลาดนัดคุณไปเดินอย่างเช่นคุณอยู่วงการของเล่นคุณก็ไปเดินดูตลาดนัดของที่เขาขายของเล่นน่ะที่เยอะแยะที่ดูฟรีๆไม่เสียตังค์อ่ะดูแล้วไม่ซื้อพ่อค้าไม่เคยว่าอย่าไปทำของเขาพังพอ
เออ <chuckles> ใช่ <chuckles>
ถ้าไม่มั่นใจเรื่องราคาไม่มีเงินอย่าไปจับคุณดูแต่ตาถามเขาได้เขาไม่ว่าหรอกเจ้าไหนเซาซีก็อย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไปคุณดูฟรีคุณเรียนรู้เหมือนชมงานศิลปะได้
ใช่ ใช่ อืม
นะเราให้ข้อมูลไว้
ใช่ใครอยากเรียนรู้ก็ลองดูนะลองเริ่มเออลองเริ่มดู
คุณต้องลองคุกคี อันนี้เราจะ